เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งมีมติให้มีการนับคะแนนสสแบบบัญชีรายชื่อใหม่อีกครั้งใน สามสิบเอ็ด หน่วย และสสแบบแบ่งเขตอีก สิบหก หน่วย รวมทั้งสิ้น สี่สิบเจ็ด หน่วยจากทั้งหมด เก้าหมื่นห้าพัน หน่วยเลือกตั้ง ทางด้านกกตได้มีการเสนอว่าจากกรณีที่พบว่าการออกบัตรเลือกตั้งมีปัญหาและจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์ไม่สัมพันธ์กับผลคะแนนหรือบัตรเขย่งทางกกตเห็นว่าอาจจะมีผลต่อจำนวนคะแนนเสียงที่แต่ละพรรคการเมืองควรจะได้และยังมีผลต่อจำนวนสสของแต่ละพรรคอีกด้วยทั้งนี้ยังไม่มีการเปิดเผยว่า สี่สิบเจ็ด หน่วยที่มีการนับคะแนนใหม่อีกครั้งคือหน่วยใดบ้างซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการเสนอให้กกตลงนามเพื่อแจ้งให้ผู้อำนวยการเขตเลือกตั้งประจำจังหวัดได้ทราบโดยตามแผนนั้นต้องมีการนับคะแนนใหม่ในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้เนื่องจากต้องมีการนำผลคะแนนมาคิดสัดส่วนใหม่อีกครั้งให้ทันกับแผนที่ทางกกตจะมีการประกาศรับรองผลการเลือกตั้งภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้